สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูเกมอีกแล้วนะคะที่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เอ๊ะวันนี้ครูเกมจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะก็คือ การเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลวค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้นะคะ นักเรียนสังเกตรูปภาพต่อไปนี้นะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง ภาพแรกก็คือภาพส้อมเสียงใช่ไหมคะ ซึ่งส้อมเสียงทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหมที่เราเรียนไปแล้วในคาบที่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะก็คือเขาจุ่มส้อมเสียงลงในน้ำซึ่งก่อนที่เขาจะจุ่มนะคะ เขาต้องมีการเคาะก่อน เอ๊ะ แล้วสองภาพนี้จะเกี่ยวข้องอะไรกับหัวข้อการเรียนรู้ของเรา เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปการทดลองนะคะ เด็กๆลองตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะ มีอยู่2ข้อด้วยกัน ข้อที่1ส้อมเสียงที่ยังไม่ได้เคาะนะคะ แล้วเรานำไปจุ่มลงไปในน้ำ น้ำจะมีลักษณะเป็นอย่างไร ข้อที่2นะคะ เราเคาะส้อมเสียงแล้ว เมื่อนำไปจุ่มลงในน้ำ น้ำจะมีลักษณะเป็นอย่างไร คำตอบก็ขึ้นอยู่กับความคิดของเด็กๆเลยนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ ขั้นตอนในการทำกิจกรรมการทดลองเรื่องเสียงเดินทางผ่านตัวกลางของเหลวนะคะ ขั้นตอนที่1นำส้อมเสียงที่ยังไม่ได้เคาะนะคะ ไปจุ่มลงในของเหลวและสังเกตผลการเปลี่ยนแปลง ขั้นตอนที่2นะคะนำส้อมเสียงที่เคาะแล้วลงไปจุ่มลงในของเหลวเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็สังเกตน้ำว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เราไปดูการทดลองกันเลยค่ะ
เสียงอีกครั้ง แล้วก็จุ่มส้อมเสียงนี้ ลงไปในน้ำครับ ลองดูสิว่า จะเป็นยังไง พร้อมนะครับ 1 2 3 พร้อมกันครับ นะครับ น้ำก็กระจายออกมาเลยนะครับ
หลังจากที่นักเรียนสังเกตผลการทดลองแล้วนะคะ มาบันทึกผลการทดลองดังตารางดังต่อไปนี้ค่ะ จากการทดลองนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อเราจุ่มส้อมเสียงที่เคาะแล้วนะคะ ลงไปในน้ำบริเวณผิวน้ำนั้นจะกระเพื่อมเป็นวงรอบ ล้อมปลายส้อมเสียงใช่ไหมคะ และเราก็จะได้ยินเสียงเกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่เคาะส้อมเสียงแล้วจุ่มลงไปเลย ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าไม่เกิดการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง แล้วก็ไม่มีเสียงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ จากการสังเกตการทดลองนะคะ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า เสียงที่เราได้ยินนะคะ เคลื่อนที่โดยอาศัยตัวกลางที่เป็นของเหลว ซึ่งนั่นก็คือน้ำค่ะ จากที่เราทำกิจกรรมการทดลองมานะคะ เราจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลวนั้นสามารถทำได้ โดยเรามาดูกันนะคะว่าอนุภาคของของเหลวนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งอนุภาคของของเหลวนะคะ เขาจะอยู่กันแบบหลวมๆใช่ไหมคะ เวลาที่เสียงเขาเดินทางผ่านมา ตัวอนุภาคนี้ก็จะเกิดการสั่นแล้วก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ก็จะเข้ามายังหูของเรานั่นเองทำให้เราได้ยินเสียงที่เดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลวค่ะ การที่เสียงสามารถเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลวได้นะคะ เขาก็เอานำไปใช้ประโยชน์โดยการสร้างอุปกรณ์โซน่าซึ่งอุปกรณ์โซน่าตัวนี้นะคะ จะติดอยู่ใต้ท้องเรือนะคะ โดยจะส่งคลื่นเสียงที่มีความถี่สูง ผ่านลงไปในน้ำเพื่อสำรวจวัตถุที่อยู่ใต้น้ำนะคะ เมื่ออุปกรณ์โซน่าตัวนี้นะคะ ปล่อยคลื่นเสียงออกไปแล้ว เมื่อคลื่นเสียงไปกระทบกับวัตถุที่อยู่ใต้น้ำนะคะ เสียงก็จะสะท้อนกลับมา และอุปกรณ์โซน่าตัวนี้นะคะ ก็จะบันทึกเสียงไว้ทำให้เราทราบว่าตำแหน่งของวัตถุที่อยู่ใต้น้ำนั้นอยู่บริเวณใดนั่นเองค่ะ จากที่ได้เรียนรู้และทำกิจกรรมมานะคะ นักเรียนสามารถทบทวนหัวข้อการเรียนรู้ได้ดังนี้ค่ะ เสียงต่างๆที่เราได้ยินในชีวิตประจำวันนะคะ จะต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่มายังหูของเรา และเสียงก็สามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลวได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบทเรียนวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนอีกครั้งนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นสำหรับคลิปหน้าคุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้ในเรื่องอะไร ไว้มาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ